วันนี้นะคะก็จะพามา เที่ยวที่หาดพยูนนะคะ
หือ
ที่บ้านฉางจังหวัดระยอง บรรยากาศนะคะร่มรื่นมาก จะมีลมเย็นจากทะเลพัดขึ้นมานะคะ
มัดค่ะเขา
ก็จะเห็นว่าทางขึ้นนะคะ บันไดสวยมากเลย ไฟสวยมากเลยค่ะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จะมีหลายชั้น ชั้นข้างบนสุดนะคะ จะมองลงมาเห็นวิวข้างล่าง เห็นทะเลค่ะ แล้วก็จะเห็นมุมบาร์ที่อยู่ข้างล่างด้วย
ระวังสะดุดนะจ๊ะ
อืม
คุณหน่อย
พูดคุยกันตลอดเวลานะคะ ข้างบนนะคะจะมีห้อง วี ไอ พี ห้องแอร์ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมี นักดนตรีมาร้องเพลงให้ฟังด้วย
ลูกค้าผสมอะไรคะโซดาอย่างเดียว
อาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ แป๊บเดียวค่ะ รออาหารไม่นานนะคะ แป๊บเดียว ได้ทานได้ดื่มกัน แล้วก็มี นักดนตรีนักร้องนะคะ เล่นดนตรีให้ฟัง อันนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้ว ถ้ามองจากข้างบนนะคะ วิวข้างล่างคือสวยมาก ตรงโซนข้างล่างนะคะ ตรงซุ้มบาร์นะคะ ก็จะมีนักดนตรีอีกอีกชุดหนึ่งค่ะ เหมือนกัน แต่ว่าก็จะเล่นเป็นออกแนวเพื่อชีวิต ถ้าใครชอบแนวเพื่อชีวิต แนวแบบชิลๆ ก็นั่งมุมบาร์ข้างล่างก็ได้ จิบ เครื่องดื่ม รับลมรับบรรยากาศสวยๆ ชิลๆ ค่ะ
ลงมาจากหญ้าแห้งเด้เพราะมันหญ้าบ่
เพื่อชีวิต ค่ะ ข้างล่างก็จะมี กลุ่มวงดนตรีหนึ่งนะคะ ให้ชิลให้ได้นั่งดื่มนั่งดื่มกันได้ค่ะ บรรยากาศค่ะ โอเคนะ กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย